วัสดีทุกคนนะครับผมเคิร์ส ZXZ นะครับก็อาจจะ เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไปตัดผมมา ถ้าถามว่าทำไมผมไปตัดผมมาก็เพราะว่าผมเคยตัดใจแล้วนะครับแต่ว่าผมทำไม่ได้นะจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมพูดเรื่อง knowledge box ต่างๆนานาไปวันนี้เราจะมาเพิ่ม knowledge box กันเรื่องที่ผมหยิบมาวันนี้คือเรื่องการเลือก augment นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย 8-9 เรื่องที่อยู่ในคลิปที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเชื่อมถึงกันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกมาแบบที่ไม่ได้เรียงลำดับตามข้อพวกนั้นมาเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราแยกความรู้เรื่องพวกนี้ออกอยู่แล้วสุดท้ายถ้ามันเราเก็บทีละเรื่องทีละเรื่องเรื่อยๆสุดท้ายเราเอามารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆมันก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับเรื่องของ Augment ที่ผมหยิบมาก่อนมันเป็นเพราะว่ามันคือจุดที่เราควบคุมได้ระดับหนึ่งจริงๆแล้วไม่ระดับหนึ่งเยอะพอสมควรซึ่งมันเป็นความต่างเยอะมากๆในการที่จะทำให้เราเล่นได้ดีหรือเล่นได้ไม่ดีในเกมนั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นผมได้หยิบมาก่อนเหมือนที่ผมบอกไปคลิปไปแล้วว่าเรื่อง Augment กับ item เนี่ย สำคัญมันทำให้ gap ระยะห่างตรงนั้นเนี่ยมันกว้างมากๆถ้าเกิดว่าเราขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องตรงนี้ไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาตรงนี้มันไม่ได้มีเป็นสูตรสำเร็จหรือมันไม่ได้มีเป็นอะไรมาชี้วัดว่ามันถูกหรือมันผิดจริงๆที่ผมพูดไปมันคือจากประสบการณ์การเล่นของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังเอาไว้พิจารณาโอเคเข้าเรื่องนะครับ Augment เราแบ่งได้5ประเภทนะครับสำหรับที่ผมแบ่งออกมานะให้เห็นชัดคือ5ประเภทอย่างแรกคือ Econ Augment ก็คือเป็น Augment ที่ให้เงินช่วยอัพเวลหรืออะไรก็ตามแต่เหมือนเป็น Augment ที่ทำให้เรา มีเงินเยอะกว่าคนอื่นอ่ะเอาง่ายๆ Augment ที่ช่วยในการ reroll ก็นับเป็น Econ Augment นะสำหรับผมเพราะว่ามันก็ทำให้เรามีเงินเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าเรา roll โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินอ่ะหรืออาจจะแบบ roll ได้เพิ่มขึ้นก็เหมือน เรามีเงินเพิ่มขึ้นในการ roll อะไรประมาณนั้นส่วน Combat Augment คือ Augment ที่ทำให้ตัวละครในบอร์ดเก่งขึ้นอันนี้ต้องแยกให้ก่อนนะครับ Combat Augment ทำให้ตัวละครในบอร์ดเก่งขึ้นย้ำคำนี้ไว้ก่อนทำให้ตัวละครในบอร์ดเก่งขึ้นเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงต้องใช้คำว่าตัวละครในบอร์ดเก่งขึ้นเนาะอันที่3คือ Emblem Augment ก็คือ Augment ที่มันบวกเผ่าอะครับอาจจะบวก Fairy 1 Chrono Frost อะไรก็ตามที่มันยอดฮิตตอนนี้จัดอยู่ใน Emblem Augment อันที่4คือ Hero Augment Hero Augment ก็คือนั่นแหละทำให้ฮีโร่ทำให้ตัวละคร1ตัวในบอร์ดเราหรือ เผ่านั้นหรืออะไรก็ตามแต่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันเปลี่ยนไปมันเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนพวกแมงมุม Blitzcrank นูนุ Sweet Tooth อะไรพวกนั้นนะครับเป็น feel นั้นส่วนอันที่5คือ Utility Augment เป็น Augment ที่ให้คุณประโยชน์อื่นๆต่างๆอย่างเช่นตัดเลือด item เดินไปเลือกของได้ก่อนได้ dummy เอาไว้ว่านอกเหนือจาก4ข้อข้างบนผมจัดให้อยู่ใน Utility Augment นะครับถ้าใช้คำง่ายๆคือเป็น Augment ที่ช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเวลาเราเลือก Augment นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเลือก Augment ยังไงและเรากดแต่ Augment ตามความรู้สึกเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้ประสิทธิภาพของ Augment นั้นแบบเต็มที่หลักการการเลือก Augment ง่ายๆเริ่มจากข้อ1คือเราเลือกตาม spot การเลือกตาม spot หมายความว่าให้เราดูว่าเรามีอะไร แล้วเราขาดอะไรเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีอะไรปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่าเราขาดอะไร แล้วพอเราดูว่าเราขาดอะไรเสร็จปั๊บเราก็หยิบ Augment ที่มันสามารถเติมเต็มตรงจุดที่เราขาดได้อ่ะบอร์ดเราก็จะกลับมาเข้ากับ timing ในเกมก็จะเล่นได้ดีขึ้น หรือถ้าเราดูแล้วเราไม่ได้ขาดอะไร บอร์ดเรามันครบหมดแล้วเท่าที่เราต้องการ ให้เราดูต่อว่าแล้วเราเพิ่มอะไรเข้าไปได้ รายละเอียดจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น เดี๋ยวจะไปลงลึกอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้คือบอกไว้คร่าวๆก่อนเป็นวิธีคิด อันที่ 2 คือเลือก Augment ที่โกง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Augment ที่โกง เราสามารถไปดู stat ได้เนาะมันจะมี stat อยู่ที่เป็นคนเล่นมาแล้วเป็นพันๆหมื่นๆเกมแล้วร้อยเกมอะไรแบบนั้น มันจะทำให้เราเห็นครับว่า Augment อะไรโกงหรือไม่โกง เพราะว่าต่อให้ Augment มันอยู่ใน tier เดียวกัน Silver เหมือนกัน Gold เหมือนกัน Prismatic เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วผลงานของแต่ละ Augment เนี่ยมันไม่เท่ากันครับ บางอันมันเป็นโกเหมือนกันแต่แบบผลงานมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีอันนึงโกงมีอันนึงอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเราขาดอะไรหรือต้องการจะเพิ่มอะไรให้พยายามหยิบ Augment ที่โกงๆไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยมันเก่ง มันมีมูลค่ามากกว่า Augment ใน tier เดียวกันประมาณนั้น ก็อย่างน้อยก็เป็น Augment ที่โกงก็ยังโอเค อันที่ 3 คือเลือก Augment ที่คุ้มค่า อาจจะยังไม่เห็นภาพว่า Augment ที่คุ้มค่าคืออะไร แต่ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าในห้องนั้นเป็น Portal ที่ Item Payout ก็คือยิ่ง slam item พอเรา slam item ปุ๊บเราจะได้เงิน 2 บาท เพราะฉะนั้น Augment ที่ให้ชิ้นส่วนไอเทมกับเราจะมีมูลค่ามากกว่า Augment ที่ให้ไอเทมใน Portal อื่นๆเพราะว่ามันมี value มากขึ้นจาก Portal ที่มันให้เงินเราทุกครั้งที่เราผสมไอเทม เพราะฉะนั้นณเกมนั้นถ้าเรามีไอเทมเยอะเท่าไหร่แล้วเรายิ่งผสมไอเทมเราจะมีเงินมากกว่าคนอื่นAugment เราจะมี value มากกว่าคนอื่นอะไรประมาณนั้น ซึ่งสถานการณ์เนี้ยมันมีเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งเนาะส่วนสุดท้ายอันนี้คือพิเศษเลยครับ
Okay.
เลือก Augment ที่เราชอบ เพราะถ้าเราเลือก Augment ที่เราชอบ ต่อให้เราแพ้เราก็สนุกครับ ช่างแม่งครับแต่ถ้าเกิดชอบ Augment ที่อ่อนก็ซวยครับอันนี้ผมล้อเล่นนะAugment เลือก Augment ที่ชอบนี่ก็อันนี้ก็ถ้าเล่นสนุกไม่ผูกพันก็เลือกได้ครับ แต่ว่า พยายามชอบ Augment ที่เก่งแล้วกันจะได้เล่นง่ายๆนะครับ อันเนี้ยคือตารางการเลือก Augment ต่อให้ Augment เป็น Augment เดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่า Timing ในการเลือก spot ในการเลือกมันต่างกัน ประสิทธิภาพมันก็ต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่างว่า Augment Econ เนี่ยถ้าเราเลือกมาตั้งแต่2-1เนี่ยมันอยู่ใน rate ที่ดีมาก เพราะว่าอะไรเราเก็บดอกเบี้ยได้50ถูกไหมครับ คิดได้ง่ายว่าสมมติว่าเราได้เงินเพิ่มมา10ทอง ตอน2-1กับเราได้เงินเพิ่มมา10ทองตอน4-1อันไหนมีมูลค่ามากกว่ากันติ๊กตอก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 ตอน2-1ครับเพราะว่า เงิน10ทองที่เราได้มาตอน2-1เนี่ยมันคือเงินที่เราสามารถเก็บดอกเบี้ยขั้นถัดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราได้เงิน10ทองมาตอน4-1ณตอน4-1ส่วนใหญ่แล้วเราเงินเกิน50อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเงินที่มันเกินมาตรงนั้นมันไม่ได้มีดอกเบี้ยขั้นถัดไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ 10 ทองจริงๆ แต่ 10 ทองตอน2-1เนี่ยถ้าเรานับจริงๆมันอาจจะเป็น 10 ทองที่ทำให้เราเก็บเงินเพิ่มไปเป็น 20 ได้ 30 40 เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็จะมีมูลค่ามากกว่า 10 ทองจริงๆ ถ้าเราได้มาในขณะที่เงินเราไม่ถึง 50ซึ่งณตอน2-1เนี่ยเงินเราจะไม่ค่อยถึง 50หรอก ไม่ใช่ไม่ถึง 50 มึงไม่มีทางเงินถึง 50 เพราะไม่งั้นมันโกงแม่งมันโกงเกม เพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ใน spot ที่ดีมาก แล้วก็2-1เนี่ย damage ที่เราโดนเวลาเราแพ้เนี่ยมันยังน้อยอยู่ครับ มันมีแค่2เนาะ damage ตอน stage 2คือ 2 บวกกับตัวละครของอีกฝั่งที่ยังอยู่ เพราะฉะนั้นณตอน stage 2การที่เราแพ้ 5 ครั้ง lose streak 5 ครั้ง ไม่ได้ส่งผลกับเกมขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นช่วงที่เราสามารถใช้เลือดเพื่อแลกเงินได้ไอใช้เลือดเพื่อแลกเงินเนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่อีกหัวข้อหนึ่งนะครับในคลิปถัดไป ถ้าเกิดว่าเสียงผลตอบรับคลิปแบบนี้ยังดีอยู่ ผมจะทำให้ครบนะครับ มันเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันเลยคุ้มมาก ๆ ถ้าเราหยิบ Augment Econ ตั้งแต่2-1ตอน3-2ผมใช้คำว่าสถานการณ์เฉพาะหมายความว่าอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่ที่เราประเมิน มี Augment อันหนึงชื่อ Learning Go ที่มันให้เงิน 18 ทอง แล้วก็ให้เงิน 1 ทุกๆทุกๆ turn สมมุติถ้าเราหยิบมาในขณะที่เรามีเงิน 30 พอเราหยิบมาปั๊บเราทำดอกเบี้ย 50 ได้ถูกไหมอ่ะก็อาจจะดูคุ้มค่า แต่ถ้าเราหยิบมาตอนที่เรามีเงิน 50 มันก็ได้มา 18 เพียวๆ แต่ถามว่าคุ้มค่าไหม ไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าเราเล่น comp อะไร comp ที่เราเล่นต้องการใช้เงินเพิ่มขนาดนั้นไหม หรือแบบเรามีเงินพอแล้วเราขาดอย่างอื่นหรือเปล่า หยิบมาอาจจะไม่ดีก็ได้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเจออยู่นะตอนนั้นสถานการณ์ในเกมเราเราต้องประเมินเอง ผมเลยใช้คำว่าสถานการณ์เฉพาะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสอนประเมินอีกทีหนึ่งไม่ใช่คำว่าสอนแล้วกัน ผมจะไปบอกแนวคิดของผมอีกทีหนึ่งว่าผมมีแนวคิดยังไงเวลาเล่นนะครับ เวลาจะเลือกอะไรก็ตามแต่ ส่วนตอน4-2เนี่ยไม่ควรจะหยิบแล้วเนาะ Augment Econ ผมใช้คำว่าไม่ควรจะหยิบ หรือสถานการณ์เฉพาะคือหยิบเพื่อหนีตายเท่านั้น เพราะว่าณตอน4-2เนี่ยมันหมดช่วงของการเก็บเงินไปแล้วครับ ถ้าบอร์ดเรายังไม่แข็งอะเนาะ มันคือช่วงที่เราต้องทำบอร์ดสู้แล้ว ถ้าเกิดว่าตอน4-2เรายังต้องหยิบเงินอยู่เนี่ย ในขณะที่คนอื่นเขาแบบทำบอร์ดเก่งๆ แล้วหยิบ augment ที่มันทำให้บอร์ดเก่งขึ้นได้แล้วเนี่ย spot เราน่าจะแย่ไปแล้วแหละ ประมาณนั้น แต่ก็ยังมีคำว่าสถานการณ์เฉพาะอยู่เนาะ อย่างเช่นแบบ เราอาจจะหยิบมาเพราะเราต้องการฮิตตัวละครสักตัวหนึ่งต้องการใช้เงินขึ้นเวลอะไรก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรา เราต้องประเมินเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเราต้องหยิบ augment เงินตอน4-2เนาะ ส่วน augment combat ถ้าหยิบตอน2-1อันนี้ผมการันตีได้เลยว่าแย่แน่ๆ ต่อให้จะเก่งหรือไม่เก่ง ต่อให้ augment จะโกง หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าหยิบมาตั้งแต่2-1ผมใช้คำว่าแย่ไว้ก่อนเนาะ เพราะณตอน2-1ต่อให้ augment เราเก่งก็ไม่ได้ทำให้เราชนะ มันมีเรื่องของไอเทมด้วย มีเรื่องของตัวละครในบอร์ดด้วยที่เรายังควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะไอเทมเรายังไม่ได้เลือกเลย เรายังไม่ได้ทำอะไรกับไอเทมได้เลย มันขึ้นมาแค่ตามที่มันสุ่มให้เรา เรื่องของตัวละครเรายังไม่ได้กด roll ดาวแน่นอน เพราะฉะนั้นตัวละครจะอัปเกรดหรือไม่อัปเกรดขึ้นอยู่กับดวงเราล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นการที่เราหยิบ Combat Augment มา หมายความว่าบอร์ดเราควรจะเก่งกว่าคนอื่นแล้วเนาะ ณตอน stage 2แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ในความเป็นจริง เราอาจจะไปแพ้คนที่หยิบ Augment Econ ก็ได้ เพราะตัวละครเขาฮิตเลยตั้งแต่ต้นเกมแบบที่ยังไม่ได้ roll เพราะฉะนั้น spot เราก็คือแบบว่าเราหยิบ Augment Combat มาแต่เรายังไม่เก่ง เราอาจจะไปเก่งอีกทีตอนหลัง ซึ่งถ้าเราลองคิดว่าเราหยิบ Augment ที่มันทำให้เราเก่งเนี่ยตั้งตอน4-2อ่ะ spot มันก็เปลี่ยนแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าณตอน2-1เราได้ Augment Econ 3-2 เราได้ Augment Utility แล้ว 4-2 เราค่อยไปหยิบ Augment Combat มันจะเป็นการเล่นตาม curve มาแบบสวยงามมาก ต้นเกมเก็บเงินได้ดี กลางเกมแก้เกมได้ดี late game board เก่งพร้อมสู้ แต่ถ้าเกิดว่าหยิบมาตั้งแต่แรก 2-1 spot แย่ Econ ไม่ได้ดี เพราะไม่ได้มีอะไรช่วย 3-2 หยิบ Combat Augment มา ยังไม่ได้มีการการันตีว่าเราจะได้บอร์ดที่เก่งจริงๆ จน Combat Augment นี้มัน Impact กับเราขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วก็ตอนมันจะเสียสล็อตต้องตอน2-1กับ3-2 ไปด้วยเนาะ มันเสียสล็อตการเลือก Augment อื่นๆ ที่มันช่วยให้เราเล่นง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นการหยิบตั้งแต่2-1เนี่ยผมจึงมองว่ามันแย่ ส่วน3-2เนี่ยก็ดี เพราะว่า Combat Augment ที่เราหยิบตอน3-2ควรจะต้องเหมาะกับ comp ที่เราไปเล่นแล้วพอเราควรจะรู้แล้วว่าเราต้องไปเล่น comp ไหนเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะดีแหละ แล้วก็ช่วง3-2ก็เป็นช่วงที่อาจจะเริ่ม save เลือดได้บ้าง เพราะฉะนั้น Combat Augment ก็โอเค พอสมควร ส่วน 4-2 เนี่ยดีดีมากๆ ส่วนใหญ่แล้วตอน 4-2 เนี่ยเราจะมองหา Combat Augment แล้ว คนที่ได้ Combat Augment ตอน 4-2 กับคนที่ไม่ได้ spot จะต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องสู้กันแล้ว ส่วน Emblem Augment หยิบตอน2-1 ดี เพราะมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องไปเล่นอะไร เราต้องไปเล่น comp ไหน อย่างเช่น Fairy ขึ้นมาตอน2-1 Forge ขึ้นมาตอน2-1เรารู้แล้วว่าเราต้องไปเล่น comp ไหน แล้วการที่เราหยิบมาตั้งแต่2-1มันบอกให้คนอื่นรู้ด้วยว่าเราจะเล่น comp ไหน เพราะฉะนั้นโอกาสในการโดนคนอื่นเล่น comp เดียวกับเราเนี่ยอาจจะลดน้อยลง เพราะกับบางคนที่เขาลังเลอยู่ว่าเขาจะเล่น comp 1หรือ comp 2ดี พอเขาเห็นว่าโอเค เราหยิบ augment ที่จะไปเล่น comp 1มา เขาก็จะได้มีปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยโยกไปเล่น comp 2จะได้ไม่ทนกับเราอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ใน spot ที่เขาโยกได้เนาะ ส่วนหยิบมาตอน3-2ดีไหมคำตอบคือดีมาก ทำไมถึงดีกว่า2-1มันเป็นแบบนี้ครับ TFT เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเลือก comp เสมอไป บางที comp เป็นคนเลือกเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราหยิบมาตอน2-1เราหยิบ Augment สมมตินะครับ เราหยิบ Augment Fairy มา เราต้องการไปเล่น Fairy เพราะว่า Augment ตอน2-1ที่เป็นเผ่าอะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกแบบสุ่มทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวกับบอร์ดเราเลย แต่ Augment ที่ขึ้นมาตอน3-2กับ4-2จะเป็น Augment ที่ขึ้นมาตามบอร์ดเราตอน3-1กับ4-1ก็คือบอร์ดเรามันเปิด trait อะไรอยู่ก่อนเลือก Augment มันจะขึ้นตาม trait พวกนั้นณแค่ตอน3-2กับ4-2นะ ตอน2-1มันสุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราหยิบมาตอน2-1เราหยิบมาเพื่อที่จะไปเล่น comp นั้น แต่ถ้าเราหยิบมาตอน3-2เราหยิบ Augment พวกนั้นมา เพราะเราเล่น comp พวกนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะตรงกับ spot เรามากกว่าการที่หยิบตั้งแต่2-1สมมตินะครับยกตัวอย่างหยิบตอน2-1หยิบ Multi Striker ตอน2-1มา แอดไม่ขึ้น แจ็คไม่ขึ้น คาสดินไม่ขึ้น อากาลีไม่ขึ้น ไม่มีตัวไหนขึ้นเลย มันเหงาครับ มันเหงามาก แต่ถ้าเกิดเราหยิบตอน3-2หมายความว่าเรามี Multi Striker แน่ ๆ แล้ว 3 ตัว มันมีโอกาสทำ5 Multi Striker ได้เลยตั้งแต่3-2โดยที่ยังไม่ต้องเจอเฮอร์คาริม หรือว่าแบบลงตัวอื่นคู่ได้ด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็ไอ item อะไรที่ทำมาก็จะเหมาะกับตัวละครที่เรากำลังจะไปเล่น เพราะเราเปิด trait อันนั้นอยู่ สรุปง่ายๆคือหยิบตอน2-1หยิบเพื่อไปเล่น แต่หยิบตอน3-2คือหยิบเพราะเล่นอยู่แล้ว ส่วนตอน4-2ก็ดีครับ มันก็เหมือนกันกับตอน3-2เพราะว่าเราหยิบเพราะเราเล่นอยู่แล้ว แต่แค่ว่า ณตอน 4-2 อาจจะไม่ดีเท่า 3-2 เพราะว่าในช่วง stage 2 stage 3เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ commit ขนาดนั้นว่าเราจะเล่น comp นี้เลย เราอาจจะคิดว่าเราอาจจะไปเล่นเป็น comp ที่แบบเป็น mix comp เป็นแบบ flex ผสมกันหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วพอ 4-2 เราได้ตรามามันอาจจะทำให้เราแบบว่าโอเคงั้นเราไปเล่นเป็น vertical เลยไปเล่นเป็น trade สายตรงสายล้วนสุดสายเลย มันก็อาจจะต้องปรับสถานการณ์นิดนึงอะไรกันหน่อยในบางเกมเนาะแต่ถ้าเกิดเกมไหนที่เรากะว่าจะเล่นอยู่แล้วสุดทางอยู่แล้วสุดสายอยู่แล้วก็หยิบมามันก็ดีมากเหมือนกัน มันอยู่ที่สถานการณ์ที่เราเจอนะตอนนั้นเนาะส่วน Hero Augment หยิบตอน2-1ดีมากเพราะมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องเล่นอะไรแล้วสิ่งที่เราเล่นมันไม่น่าจะแย่งกับคนอื่นอยู่แล้วเพราะมันเป็น Hero Augment เนาะ Hero Augment ควรจะมีไอเทมถึงเล่นตัวละครเยอะหรือไม่เยอะสำหรับผมไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเราไป roll หาได้แต่ไอเทม เรา roll หาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีไอเทมพร้อมเล่นหยิบได้เลยแต่ถ้าไม่มีไอเทมพร้อมเล่นก็ไม่ต้องหยิบหยิบอย่างอื่นไม่งั้นมันทำให้ spot เราเสียนะครับส่วน 3-2 มันมีบ้างนิดหน่อยที่มีให้เลือกตอน 3-2 พวก augment 2 บาท 3 บาทเนาะก็หยิบได้ตามสถานการณ์เหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบไอเทมยังทำได้ตัวละครหยิบมาปุ๊บอาจจะเป็น2ดาวเลยหรือมีตัวละครตัวนั้นเยอะอยู่แล้วทำ3ดาวง่ายก็หยิบส่วน 4-2 ไม่ขึ้นไม่หยิบอยู่แล้วเนาะส่วน utility อันนี้ คือว้าวุ่นใจที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องหยิบตอนไหนหรือมันดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ตามแต่ utility บางเกมดีกับเรามากบางเกมไม่ดีเลยผมยกตัวอย่างอย่างเช่น stage 1ได้คาซิโอเปีย2ดาวหมายความว่า spot เราเนี่ยเราสามารถไปเล่นคาซิโอเปียได้เลยถูกไหมคาซิโอเปีย reroll ซินด้าบวก Shapeshifter อะไรแบบเนี้ยสิ่งที่จะทำให้เราเล่นคาซิโอเปีย reroll ไม่ได้ในเกมนั้นคือ ไอเทมไม่ตรงไอเทมไม่มี เพราะฉะนั้น utility ที่เราต้องการนะตอนนั้นคือ Pandora Item ถูกไหม เพราะถ้าเกิดว่า เงื่อนไขเดียวที่จะทำให้เราเล่นคาซิโอเปียไม่ได้เล่นแล้วอ่อนในเกมนั้นคือไอเทมไม่ตรงแต่ถ้าเราหยิบ Pandora ได้ ไอเทมตรงแน่นอนตัดปัญหาไอเทมตรงแน่ๆ 100% อะไรประมาณนั้นหรือณตอน 3-2 4-2 เรากำลังเล่น Ryze อยู่ comp Ryze ที่ มันต้องการตัดเลือดมากๆแต่เราไม่มี component ตัดเลือดเลยมันมี Augment ที่มันตัดเลือดของ Augment Silver ขึ้นมาให้เราเลือกเราหยิบณตอนนั้นถามว่าดีไหมดีมากเพราะว่ามันทำให้เราเล่นง่ายมันอุดรอยรั่วของบอร์ดเราได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยดีแต่ถ้าเกิดไปหยิบในเกมอื่นๆมันก็ไม่ดีแล้วก็ utility เนี่ยบางอันอาจจะสับสนว่ามันเป็น combat augment หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นตัดเลือดเมื่อกี้ถ้าเรามองว่าโอเคบอร์ดเราไม่มีตัดเลือดแล้วบอร์ดเราเก่งขึ้นนับเป็น combat augment ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ Combat Augment จะต้องทำให้ตัวละครที่ถือของ3ชิ้นของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นไปอีกแต่ว่าตัดเลือดเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวละครที่ถือของ3ชิ้นมันเก่งขึ้นได้ สมมุติผมยกตัวอย่างว่า ผมมีฟิโอล่าใส่ของ3ชิ้นณตอนนั้นไม่มีตัดเลือดผมก็เลยหยิบตัดเลือดมาถามว่าณตอนนั้นบอร์ดเราเก่งขึ้นไหมบอร์ดเราเก่งขึ้นแต่ฟิโอล่าเก่งขึ้นไหมไม่บอร์ดฟิโอล่าไม่ได้เก่งขึ้นฟิโอล่าตีแรงเท่าเดิม attack speed เท่าเดิมเกราะเท่าเดิมแค่สามารถตัดเลือดได้เฉย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยกตัวอย่างว่าเรามี red buff ใส่ให้ตัวละครตัวหลังฟิโอล่าตัวนั้นก็จะเก่งเท่ากับการที่เราหยิบ augment ตัดเลือดอันนั้นมาแล้วเพราะว่าบอร์ดเราตัดเลือดได้แล้วอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันหรือ การหยิบไอเทมเพิ่มเข้ามา สมมุติว่าเราหยิบไอเทมเพิ่มเข้ามาบอร์ดเราเก่งขึ้นแน่นอนครับแต่ตัวละครที่ถือของ3ชิ้นของเราไม่ได้เก่งขึ้น เพราะไอเทมที่เราหยิบมาเราเอาไปใส่ให้ตัวอื่นมันไม่ได้ทำให้ตัวละครที่ถือของ3ชิ้นของเราตอนแรกเก่งขึ้นแต่โดยรวมมันทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นเพราะว่ามีตัวละครที่มีไอเทมเพิ่มขึ้น อ่ะมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันแยกกันเนาะมันไม่ใช่ความหมาย augment นะครับและอีกกรณีหนึ่งก็คืออ่ะตอนนี้3-2แล้วเนาะ อันนี้3-2แล้วเรา win streak มาเลือดร้อยมา augment ขึ้นมาเป็น augment ลุงโอเค แล้วเรามองว่าเราอยากได้ไอเทมเพิ่มมีอันนี้ให้เราเลือกอ่ะกับอันนี้ เนี่ยให้ไอเทมทั้งคู่ถูกไหมไอเทมแสงกับไอเทมชิ้นส่วนไอเทม6ชิ้นตรงเนี้ย ถ้าเรามี game plan ว่าโอเคเราอยากได้ไอเทม6ชิ้นเราหยิบไม่เป็นไรหรือถ้าเรามี game plan ว่าเราอยากหยิบตีกบแสงเอาไปใส่ตรงนู้นตรงนี้อันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเราดูตาม spot จริงๆนะครับณตอน3-2ตรงเนี้ย บอร์ดเราอัปเกรด2ดาวหมดเลยถูกไหมหมายความว่าบอร์ดเราแม่งเก่งแม่ง win streak ต่อได้แน่ๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่งจะทำให้เราไม่ win streak ต่อแล้วคือ augment ที่เราเลือกมาเนี่ยณตอนที่เราเลือกมาเลยอะ value มันทำให้บอร์ดเรามันลดลงเทียบกับคนอื่นที่ได้ augment ลุงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเรา win streak อยู่ณตอน3-2ถ้าเราหยิบ Woody Treasure มา Woody Treasure ลุงอันเนี้ยมันกลายเป็น augment ลุงหรือเปล่าตอน3-2คำตอบคือไม่เพราะมันให้ไอเทมชิ้นส่วน มันให้ชิ้นส่วนไอเทมแล้วแค่ชิ้นเดียวถูกไหมครับกว่ามันจะเป็น augment ลุงจริงๆเนี่ยคือต้องรอแม่ง cash out ต้องรอมัน3-2 3-3 3-5 3-6 3-7 4-1อะไรก็ตามแต่จนมันให้ไอเทมครบ6ชิ้นจริงๆ augment ลุงอันเนี้ยมันถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้แบบเต็มที่จริงๆแต่ถ้าเกิดเราหยิบ Roll the Dice มาเราได้ติ๊บกบแสงมาณตอนที่เราหยิบมามันเป็น augment ลุงเลยเพราะว่ามันไม่ได้มันเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ได้จะให้เราเพิ่มตอนหลังหรืออะไรก็ตามแต่ คือเอาง่ายๆว่า augment ข้างบนเนี่ยมันต้องรอเวลาต้องรอให้มัน cash out จนครบมันถึงจะกลายเป็น augment ลุงจริงๆแต่อันเนี้ยหยิบมาปั๊บเก่งเลยได้ใช้เต็มประสิทธิภาพเลยเพราะฉะนั้นณตอน3-2ที่เราบอกว่าเราเลือดร้อยเรา win streak บอร์ดเรามองว่าเรา win streak ต่อได้ถ้าเราต้องการจะ win streak ต่อตาม spot ก็ต้องหยิบ Roll the Dice เนาะเพราะว่าหยิบปั๊บเก่งเลยแต่ถ้าเราหยิบ Woody Treasure มาแล้วเราแพ้เราโทษใครไม่ได้เพราะ augment ลุงที่เราหยิบมามันยังไม่ใช่ augment ลุงจริงๆ ในขณะที่คนอื่นอาจจะหยิบมาปั๊บเป็น augment ลุงแล้วจริงๆเลย อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการหยิบ augment ตาม spot จะถามว่า โอเคคุ้มกว่าเก่งกว่าไหมไม่รู้สุดท้ายต้องไปดูอยู่ดีว่าจบอะไรบอร์ดอะไร augment ที่ใช้คุ้มค่ากับบอร์ดที่เราไปเล่นตอนจบหรือเปล่าหรือว่ามันมี value อื่นๆแอบแฝงไหมอะไรแบบนั้นก็อันนั้นเป็นเรื่องของประสบการณ์ต้องไปดูเอาแต่เนี้ยคือวิธีคิด spot เฉยๆที่ผมใช้เวลาเล่นนะครับเพราะยังไง win streak ต่อได้ก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วแหละอันนี้เป็นเรื่องระดับการเลือก augment นะครับอันนี้ผมมาขยายให้อีกทีนึงก็คืออย่างเช่นที่ผมบอกว่าเรื่องพวก trait emblem augment emblem อะไรก็ตามแต่ เราเลือกมาตอน2-1เราเลือกเพราะจะไปเล่นเราอาจจะตัวละครไม่ขึ้น spot อาจจะไม่ได้เล่นขนาดเล่นได้ดีขนาดนั้น แต่ถ้าเราเลือกมาตอน3-2เนี่ยเราเลือกเพราะเราเล่นอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ส่งให้ spot เราเนี่ยมันดีขึ้นอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่แล้วครับ emblem อะพวก augment พวกเนี้ย stat ตอน3-2อาจจะดีกว่าตอน2-1เสมอแต่ เห็นแล้วใช่ไหม มันมีอันนึงที่ไม่ดีกว่า คืออันนี้ มันคือเรื่องของ slot Augment ที่ผมพูดไปตอนแรก ว่าในขณะที่เราเลือก Augment นี้มา คนอื่นก็ได้เหมือนกันถูกไหม Augment ลุง slot ของ Augment ก็อาจจะเป็น Augment อันอื่นที่มันมีโอกาสดีกว่า เพราะฉะนั้น Buster Crown ตรงเนี้ยมันให้ Spear of Shojin แล้วก็ให้ Ezreal มา ถามว่า Buster มันต้องการ 6 ขนาดนั้นไหมอาจจะไม่ได้ต้องการ 6 ขนาดนั้น แล้วยิ่งเป็น Augment ลุงด้วย อาจจะมีอันอื่นที่ทำให้เราเก่งกว่าการไปเล่น 6 Buster ตรานี้มันไม่ใช่ trait สำหรับสุดสายแล้วเก่งขนาดนั้น stat ก็เลยแย่กว่าตอน2-1สมมติถ้าเกิดเราลองดูที่เป็น Augment ทอง ถ้ามันเป็น Augment สีทอง stat มันดีกว่าแหละถ้าเราเล่นตอน3-2เพราะว่าอะไรเราอยากได้อะตา Buster Crest อะแต่เราไม่ได้อยากได้โชจินกับเอสเรียวขนาดนั้นอะเทียบกับการที่มันเป็น Augment ลุงอะเนาะคนอื่นอาจจะได้ Augment ลุงที่มันเก่งเวอร์ไปเลยแต่เราได้อันนี้มาซึ่ง 6 ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรือแบบโชจินไม่ได้ทำให้ spot เราดีขึ้นขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น Augment ทองเนี่ยโอเคเห็นชัดเลยถูกไหมว่า3-2เก่งกว่า2-1อะไรประมาณนั้นมันคือเรื่องของ slot Augment มันคือค่าเสียโอกาสด้วยที่เราจะเสียโอกาสในการหยิบ Augment อื่นๆใน tier เดียวกันไปในขณะที่คนอื่นอาจจะแบบ ได้ Augment ที่มันตรง timing มากกว่าแล้วเขาก็จะแบบ spike board ได้มากกว่าเราอะไรประมาณนั้นนะครับมันเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่อะสมมติลองดู Honey Mancy อันเนี้ย2-1โอเคเราหยิบมา stat 4.36 ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับแต่พอหยิบมาตอน3-2เนี่ย 3.85 หมายความว่า spot มันดีมากสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเวลาเราจะไปเล่น comp ผึ้งเราอาจจะมีซิกเยอะบิดแข้งเยอะอะไรก็ตามแต่แล้วเราก็เล่น comp ผึ้งมาพอมันได้ตา Honey Mancy มาเราก็หยิบดิถูกปะเล่นอาจจะเล่น5พึ่งได้ไวขึ้นหรือ อาจจะมีโอกาสไปเล่น7พึ่งได้ในอนาคตในเกมนั้นในต่อไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราหยิบมาตั้งแต่แรกตัวละครไม่ขึ้น item ไม่มีเล่นไม่ได้ comp ผึ้งก็อาจจะไม่ได้ spike board ให้เราได้ขนาดนั้นในการที่จะหยิบมาเป็น Augment ลุงอันแรกอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วหลักๆมันเป็นประมาณนี้ลองคิดง่ายๆว่าอันแรกได้ Zap Attack อันที่2ได้ Honey Mancy โห Augment แม่งโคตรโกงรู้ป่ะ combo กันหมดอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราหยิบมาตั้งแต่2-1หมายความว่าเราจะไม่มีทางได้ Zap Attack แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้ตรง spot ขนาดนั้น Little Buddy หยิบมาตอน3-2เรายังไม่ได้มีตัว4บาท5บาทใช้เลยครับ แต่ถ้าเราหยิบมาตอน4-2เราหยิบมาปั๊บเราได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นสล็อตของตอน3-2เนี่ย อาจจะเป็น Augment อื่นๆที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นพอไปเล่นที่4-2มี Little Buddy ปุ๊บ spot เราได้ดีกว่ามันก็เลยเก่งไปเลยอะไรประมาณนั้นก็ได้ สมมุติคนนี้คือคนแรก Augment หยิบมาเป็นแบบนี้หยิบไทโนล่ามาตอน2-1เฟี้ยวเลยอยากได้ item อะไรก็ได้รอหมุนณตอนที่หมุนไม่ได้ slam item ถามว่าเสียหายไหมบอร์ดอ่อนไม่ได้เสียหายขนาดนั้นครับเพราะว่า stage 2ที่ผมบอกไปว่า ไม่ได้อยากชนะขนาดนั้นเล่นแพ้ก็ได้ เสียเลือดไม่ได้เยอะเป็นช่วงของการเก็บเงิน3-2เลือก Raining Gold มาเป็น Raining Gold Plus มาเพราะฉะนั้นหมายความว่าโอเคมูลค่ามันก็คือมูลค่าเท่ากับ Augment ทองนี่แหละก็ได้เงินมาก็เป็น econ ไปส่วน4-2ในช่วงที่ต้องสู้แล้วหยิบ Blossoming Lotus มา ตัวละครที่ติดคีย์ได้ตัวละครในบอร์ดติดคีย์ได้เก่งบอร์ดเก่งพร้อมสู้เป็น combat Augment ส่วนอีกคนนึง3 Augment เหมือนกันหมด คุณสมบัติของ Augment ที่เลือกมาเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างแต่ว่าหยิบ Blossoming Lotus มาตั้งแต่2-1 ตอน2-1เราลงตัวละครได้กี่ตัวครับ3 4 5ไม่เกิน5เพราะฉะนั้นตัวละครที่ติดคีได้ในบอร์ดมีแค่5ตัว ซึ่งตัวละครพวกนั้นคือตัวละครกี่บาท1บาท2บาท3บาท skill มันสเกลไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น ถูกไหม skill มันเป็นอะไรอ่ะเป็นป๊อปปี้ทุบหัวเป็นลิเลียทุบพื้นเป็นอะไรก็ตามแต่ติดคีได้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น item มีกี่ชิ้นไม่เกิน2เพราะฉะนั้นการที่ติดคีได้มันไม่ได้ส่งผลให้กับบอร์ดเราเยอะขนาดนั้นมันก็เลยอาจจะยังไม่เก่งแล้วก็เสียสล็อตในการมี augment อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราเล่นง่ายไปด้วยเพราะเราหยิบ command augment มาพอมาตอน 4-2 ปุ๊บ ได้หมุน item ถามว่า item มันเป็น item ที่เราต้องการทั้งหมดไหมที่เรา slam มาทั้งหมดคำตอบคือไม่ใช่เพราะณตอน stage 2 stage 3เราอาจจะผสม item อะไรก็ตามแต่ที่มันเหลือทิ้งไปแล้วที่เราไม่ได้ต้องการแต่แบบที่ส่วน item มันเกินเลยผสมผสมไป แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าไอ้ที่ผสมนั้นจะเอาไปเล่นอะไรได้แบบได้เป๊ะขนาดนั้น แล้วพอตรง 4-2 เลือกมาปุ๊บอยากได้ item รอหมุนเป็นเสี่ยวเลยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแม่งจะหมุนได้เมื่อไหร่และตอน stage 4เนี่ย ควรจะได้ item ที่มันพร้อมใช้แล้วควรจะ slam item สู้แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เขาทำบอร์ดสู้กันแล้วอะแต่เรายังเอา item ไปหมุนอยู่เลย เสียเลือดเยอะไหมคำตอบคือเยอะนะครับตอน stage 4ก็คือเริ่มเสียเลือดเยอะแล้วเริ่มเลือดไหลแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เล่นยากแล้ว support 2คนเนี้ย augment 3อันเหมือนกันหมดแต่ว่าลำดับการหยิบต่างกัน spot ก็ต่างกันเลยคนนี้อันดับดีกว่าคนนี้แน่ๆถ้าเล่น10เกม ถ้าวัดกัน10เกมคนนี้อันดับดีกว่าคนนี้แน่นอน นะครับถ้าเกิดว่าวัดกันว่าปัจจัยทุกอย่าง fix ไว้ให้เท่ากันหมดแล้วเนาะ เป็นประมาณนั้นนะครับต่อมาคือการหยิบ augment ที่โกง เว็บนี้ครับดู stat ได้ augment ที่โกงอ่ะ เราวัดแค่ augment ทองแล้วกัน augment อันเนี้ยมันทองเหมือนกันหมดเลยครับแต่ stat เนี่ยแม่งต่างกันราวฟ้ากับเหวถูกไหม Royal Guard Average Placement 3.9 Win Rate 18.7 Pack Street Partner 5.01 Win Rate 8.71 เป็น augment ทองเหมือนกัน เป็น augment ที่ทำให้ trait หนึ่งเก่งขึ้นเหมือนกันแต่ stat แม่งต่างกันราวฟ้ากับเหวมันขึ้นอยู่กับ meta เนาะเพราะว่า patch ที่แล้วอันเนี้ยก็เก่งกว่าไอ้ Fairy Guard เมื่อกี้ เพราะฉะนั้น augment มัน tier เดียวกัน แต่ว่า value แม่งไม่เท่ากันแหละเพราะว่า ความเก่งของแต่ละ comp มันต่างกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเราไม่รู้ว่าต้องเลือก augment ไหนมันไล่ดูเลยครับนั่งจำไปเลยครับ augment ไหนโกง save เอาไว้เลยแต่ก็ต้องตรงกับ spot แล้วเนาะมันก็คือแบบเราก็ต้องดูด้วยเนาะไม่ใช่หลับหูหลับตาหยิบอะไรประมาณนั้น โอเคต่อมาคือเรื่องความคุ้มค่าของ augment สมมุติว่าปกติแล้ว augment อันเนี้ยมันให้ dummy มา2อันแล้วมันโดด augment มันจะโดดไปตันได้2อันแต่ถ้าในเกมนั้น เราเลือกอันเนี้ยมา stationary support เรามี dummy อยู่แล้วอันหนึ่ง พอเราหยิบอันนี้มาปุ๊บ dummy มันจะกระโดดไปตันได้กลายเป็น dummy ที่มัน stun เนี่ยแม่ง stun ได้3อันเลยเพราะฉะนั้น augment เนี้ย value มันจะมากกว่าปกติแล้วเพราะปกติแล้วเนี่ยมันมี2อันที่จะโดดไปตันไปแทงก่อน แต่ตอนเนี้ยแม่งมี3อันเลยเพราะเรามี dummy อยู่แล้วอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยก็จะมี value เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่เสมอไปเนาะสมมติว่าอันนี้มันติด item Moonstone มาติด item ตัดเลือดมาที่อยากให้ยืนข้างหลังอะไรเงี้ยก็ลองพิจารณาเอาแต่แค่อันนี้ผมยกตัวอย่างมาว่าแบบ มันมีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้น หรือ เราเล่นเป็นบอร์ด Shape Sheep 6 บวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันบวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วเราได้ Augment Giant Mighty อันนี้มา บวกเลือดเท่าไหร่ครับ บวกเลือดมา 300 ทุกเลือด 300 เนี่ยแม่งจะไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ก่อน ถูกปะมันจะไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ก่อน เพราะฉะนั้นเลือด 300 เนี่ยแม่งไม่ใช่ 300 จริง ๆ มันคือ 300 ที่เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีกจาก trait Shapeshifter เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุ้มขึ้นแล้ว ถ้าเกิดไปเทียบกับบอร์ดอื่น Augment ของเรา Giant Mighty ของเราจะเก่งกว่า Augment Giant Mighty ของบอร์ดอื่นที่ไม่ได้เล่น Shape Sheep อะไรประมาณนั้น เพราะว่า มันได้เพิ่ม มันบวกเพิ่ม หรือเราหยิบ Augment Magic Wand ได้หลอดบวกเวท 18 ในขณะที่เราเล่นอะไร ในขณะที่เราเล่นบอร์ด mage mage มัน skill 2ครั้ง เพราะฉะนั้น AP 18 ที่มันบวกมา มันคือการ skill 2ครั้งเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 18 ที่มากกว่าบอร์ดอื่น มันคือ 18 ที่ไม่ใช่ 18 อ่ะ มันคือ 18 2 ครั้งอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีมูลค่ามากกว่า Magic Wand ของบอร์ดอื่นๆ พลังเวทตรงนั้นที่ให้อะนะ อันเนี้ยก็คือความคุ้มค่า แต่ข้อควรระวังก็คือว่า บางทีคุ้มกว่าไม่ได้แปลว่าเก่งกว่า สุดท้ายต้องไปดูอยู่ดีว่า augment ตรงนั้นเป็นอะไร เราขาดอะไรบอร์ดเราต้องการอะไร บอร์ดเราเก่งเพราะอะไร win condition บอร์ดเราคืออะไร คุ้มกว่าไม่ได้แปลว่าเก่งกว่า ต้องระวังเอาไว้ให้ดี บางทีเราจะเอาแต่คุ้มอะแต่สุดท้ายแล้วมันล้นไปแล้ว มันไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ดี โอเคครับเพราะงั้นก็อันนี้เป็นเรื่องหลักๆนะ ก็จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากๆ ซึ่งคือแม่งอีกมีอีกเยอะมากเลยอะที่แบบผมสามารถบอกได้ แต่ว่ามันใช้เวลานานเกินไปครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น EP ต่อๆไป หรือ อาจจะไปติดตามผม เวลาผม stream ก็ได้นะครับอาจจะได้แบบเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆติดไปสำหรับเรื่อง Augment ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน คือผมบอกทุกอย่างไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่างกนะ ไม่ใช่ว่าห่วง แต่ว่าหมายถึงว่ามันใช้เวลาเยอะเกินครับละเอียดมันเยอะด้วย ไม่มีทางบอกหมด แต่เอาเป็นว่าผมให้เป็นวิธีคิด ไปแล้วกันที่ผมใช้เวลาเล่น สุดท้ายแล้ววิธีเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนที่เล่นศึกษาเกมแบบจริงจังบางทีก็มีวิธีคิดไม่เหมือนกันแต่เนี่ยเป็นวิธีคิดของผม ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้การเล่นของทุกคนที่ดูดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาทยอยทำถ้าเกิดว่าตอบผลตอบรับยังดีอยู่อ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ ผมจะทำคอนเทนต์อันนึงเป็นให้ ทางบ้านส่งคลิปวิดีโอที่เล่นมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ว่าถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ผมมีความคิดเห็นยังไงกับ spot ต่างๆ อะไรแบบนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดสนใจก็คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปเอง ถ้าเกิดว่าผมสุ่มแล้วมันออกเป็นใครอะไรเงี้ยก็จะติดต่อให้ส่งคลิปวิดีโอมาอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดู ถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็จะดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ยอดวิวถึง 40 ล้านวิว ผมจะโกนหัว โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เจอกัน บ๊ายบาย